สวัสดีครับ ผมเป้สถาพรสวัสดิ์สำราญนะฮะกับ Sport Hero พบกันอีกเช่นเคยนะฮะสกู๊ปพิเศษที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับนักกีฬาที่เป็นฮีโร่ของคนไทยและการก้าวไปเป็นแชมป์ระดับนานาชาตินะฮะด้วยโครงการพัฒนากีฬาจังหวัดหรือ Sport Hero นั่นเองครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนักกีฬาหนุ่มจอมพลังวัย 22 ปีนะฮะที่เขาเพิ่งติดทีมชาติเมื่อปลายปีที่แล้วไปแข่งขันซีเกมที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับและล่าสุดกับการไปแข่งขันกีฬายกน้ำหนักโอลิมปิกที่ลอนดอนนะฮะก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่น่าจับตามองกันเลยทีเดียวครับผม
Athapol แดงจันทึก หรือตุ๊ก หนุ่มอีสานจอมพลังกับผลงาน 2 เหรียญทองในกีฬาแห่งชาติ ขอนแก่นเกม ทำให้เขาได้มีโอกาสเป็นนักกีฬาทีมชาติไปลงชิงชัยในโอลิมปิกเกม ซึ่งเป้าหมายสูงสุดที่เขาหวังก็คือการได้ทำลายสถิติของตัวเองทุกครั้งที่ลงแข่ง
ก็ตอนแรกไม่ได้อยากจะเล่นนะครับตอนแรก สอบกีฬาอื่นครับแต่ว่า ไปสอบ2กีฬาฟุตบอลกับว่ายน้ำครับแต่ว่าตอนนั้น ไปสอบว่ายน้ำก่อนครับได้มีประมาณ50คนแต่เขาเอา20กว่าคนนี่ครับแต่ว่าสอบได้ที่3ของเขาแต่เขาบอกว่าตัวเล็กเขาไม่เอาครับ ก็เลย ตอนแรกก็อยากเข้าโรงเรียนกีฬาครับตอนนั้นแต่ว่า มีอาจารย์เขารู้จักแล้วเขาแนะนำให้มาลองมาเล่นยกน้ำหนักดูก็ลองมาเล่นครับ ก็โอเคครับสนุกดีครับ ตอนแรกเราไม่ได้ชอบหรอกครับเราไม่รู้ด้วยว่ากีฬายกน้ำหนักเป็นอะไรครับตอนแรกอะครับ พอเราได้เข้ามาในตรงนี้เราก็ เรียนรู้แล้วเล่นไปเรื่อยมันรู้สึกว่าสนุกอะครับ มันท้าทายดีครับแล้วมันเป็นกีฬาบุคคล มันสามารถไปถึงระดับสูงๆได้ครับ ก็ซ้อมมาเรื่อยครับตอนยุวชนเยาวชน เขาเคยเรียกไปเก็บตัวอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนั้นไม่ไปครับ เพราะว่า ยังไม่อยากไปครับเพราะว่าอยากจะเรียนตรงนี้ให้จบก่อนครับ แล้วพอมีซีเกมที่อินโดครับ พอดีเขาเปิดโอกาสให้คัดตัวไปครับก็เลยเข้าไปคัด แล้วก็ทำผลงานได้ดีครับก็ เข้าไปเก็บตัวเลยครับ ผลงานที่ภาคภูมิใจนะครับอย่างไปแข่งต่างประเทศเพิ่งได้แข่งแค่3ครั้งครับแต่ อย่าง ก็ถ้าในประเทศไทยก็ แข่งชาติครับคือทำผลงานให้นครราชสีมา ครับผมแล้วก็ทำสถิติได้ดีมาก อุปสรรคปัญหานะครับ ก็อย่างอาการพวกบาดเจ็บนะครับถ้าบาดเจ็บแล้ว มันจะไม่อยากซ้อมเลยครับมันเหมือนแบบมันหงุดหงิดมันรำคาญนะครับ ครับผมแล้วเวลาไปซ้อมมันไม่ได้ดั่งใจครับ ก็แบบท้อมากครับเดินบางทีก็เดินหนีเลยครับ เป้าหมายสูงสุดตอนแรกก็ เล่นกีฬาครั้งแรก ก็หวังว่าอยากจะติดทีมชาตินะครับ แล้วพอเข้ามาก็อยากจะไปโอลิมปิกตอนนี้ก็ไปถึงแล้วครับแต่ว่า อยากจะมีเหรียญครับเพราะว่าดูสถิติแล้วมันไม่ห่างครับ แต่ว่าเราจะทำให้มันถึงไหมครับ
จุดเด่นของคนนี้คือเขามีทักษะทางด้านการกีฬาดี นะครับเขาจะเล่นกีฬาได้ทุกประเภท เล่นเตะบอลก็เก่งเตะตะกร้อก็เก่งวิ่งก็ไว เป็นนักกีฬาที่มีระเบียบวินัยเกี่ยวกับ ในเรื่องการฝึกซ้อมนะครับก็ตั้งใจ แต่ มันจะมีข้อเสียก็คือเด็กคนนี้จะบาดเจ็บบ่อยเรายังขาดในเรื่องของ เรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬาการที่ใช้วิทยาการการกีฬาเนี่ยมันต้องใช้ทุกวัน นะครับส่วนน้องเขานี่ก็คือ ถ้าเป็นพูดถึงว่าเป็นนักกีฬาเนี่ยก็เป็นแนวหน้าในระดับประเทศ
แม้โอลิมปิกเกมที่ผ่านมาเขาจะไม่ได้หยิบเหรียญกลับมาฝากคนไทยนะฮะแต่เขาก็ยังไม่หมดความอดทนที่จะยังคงสู้ต่อไปและได้รับการสนับสนุนดีๆจากโครงการ Sport Hero นั่นเองครับและเราไปดูกันครับว่าดาวรุ่งดวงใหม่ดวงนี้เนี่ยจะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนั้นได้หรือไม่เราทุกคนช่วยกันเอาใจเชียร์พร้อมๆกันครับ